ครับเดินมานี่เลยครับผู้ถือลูกถือตะเกียงเนนครับมายืนรอนะครับ ครับช่วงนี้ก็เรียนเชิญครับท่านมีเกียรติครับเดินตามเนนไปเลยครับ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติครับทุกท่านเนาะได้ไปส่งหีบศพคุณพ่อกัน ครับเรียนเชิญฮะเข้าขบวนเลยครับนะฮะโยงหน้าหีบศพนะครับเดี๋ยวผู้สายโยงจะตามมาว่าไง เสียขนุนเนี่ย ไม้ตัวนี้ใช้ไม่ได้ไหม โอเคครับ ครับก็เดินหน้ามาอีกครับเดินหน้ามาอีกทูบเดินหน้ามาอีกครับข้างหลังคนเยอะนะครับเว้นระยะห่าง ปล่อยภูสายโยงให้สุดแล้วเนนครับปล่อยให้สุดเลยครับ ปล่อยให้สุดเลยนะครับ เอาขยับมาแล้วครับขยับมาเลยครับปล่อยให้สุดเลยครับเดินหน้าอีกเดินหน้าอีกผู้ถือแบกเดินมาอีกข้างหลังคนเยอะมาก คนเดินเฉพาะคนนะครับลูดมาลูดมาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวหีบศพมาหรือยังนะครับผู้สายโยง ครับเรียนเชิญครับ เดินได้เลยฮะไปเลยครับเดินไปเลยไปเลยครับไปเลยครับ ลงอีกทางลงทางนี้ลงทางนี้ขยับ นะครับวันนี้ก็ไปส่งอาโทกัน ครับความตายนั้นเป็นสมบัติของทุกชีวิตนะครับ ที่ติดตามมาตั้งแต่เกิด เปิดเสียงหน่อยได้ยินไหม ไม่ได้ยิน เปิดไมค์แล้วไม่ได้ยิน ครับสัญญาณไม่ถึง สัญญาณไม่ถึงครับมาตรงนี้เนาะ ครับ แสงไฟแห่งดวงตาของพ่อดับ พ่อลาลับจากไปไม่คืนหวน เราอยู่หลังนั่งน้ำตาคร่ำครวญ ญาติทั้งมวลโศกาด้วยอาลัย แต่ความดีของพ่อนี้ยังอยู่ เราทุกผู้ยังรำลึกมิห่างหาย จวบสิ้นภพจบแสนแดนใดๆเกิดชาติไหนขอเป็นลูกพ่อแสนดีครับคุณพ่อทวีปหรือโท นะครับพ่วงพีได้จาก บรรดาญาติ พี่น้องไป เอ็กเสียงเอ็กเอ้ยเสียงไม่ออก1 2 3เดี๋ยว ครับนี่ก็คือสัจธรรมของชีวิตนะครับ อันความตายนั้นก็บอกว่าชายนารีหนีไม่พ้น จะยากดีมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงจะรักก็ต้องล้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็ว นะครับไม่มีใคร นำทรัพย์สมบัติไปได้สักคนนะฮะนอกจากคุณงามความดีและบุญกุศลเท่านั้น นะ แม้แต่ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขาก็เอาไปเผาไฟนะครับ คนถือ ครับทายภาพเราก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติและบรรดาญาติพี่น้อง ทุกท่านที่ได้ร่วมในการส่งหีบศพของคุณพ่อเป็นวาระสุดท้าย ครับเป็นรอบสุดท้ายนะครับ สามเณรขึ้นมาเลยครับสามเณรขึ้นข้างบน ครับก็ช่วงนี้ก็พักผ่อนนะตามอัธยาศัยญาติพี่น้องขึ้นด้านบนได้เลยนะครับนะครับ นะเพื่อที่จะส่งนาโทเนาะ นะเข้าสู่ นะเมนอีกครั้งหนึ่งนะฮะเรียนเชิญด้านบนเลยนะครับ ไปทางขวาหน่อยครับขวาหน่อย บรรดาญาติพี่น้องขึ้นมาด้านบนเลยครับเดี๋ยวจะมี พิธีโยนลูกทานนะครับ ครับชมทาง YouTube ได้นะ พิมพ์ว่า คุณพ่อทวีปนะหรือโทนะครับพ่วงพี วัดปัญญาวล่างนะครับเมนวัดปัญญาวล่าง
เอากลับหัว ฟังล่างก่อน
ตรงนี้ครับ นี่แหละครับ ครับก็การรับลูกทานนะกระจายกันครับอย่ารวมกลุ่มนะเชิญญาติพี่น้องด้านบนเลยนะครับ ญาติพี่น้อง นะเพื่อนะ อุทิศส่วนกุศลนะลูกทาน ให้กับผู้วายชนนะครับ พร้อมครับพร้อมเชิญครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทังเม ทานังนิพพานปัจจโยโหตุทานของข้าพเจ้าจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตกาลจากนี้ขอให้ได้มนุษย์สมบัติขอให้ได้สวรรค์สมบัติขอให้ได้นิพพานสมบัติ
โยนนี้ก็ วางทานโยนทานนะครับ
ขอให้สมความมุ่งมา่
ถ่าย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่นั่นแหละ
ความยากจนข้นแค้นคำว่าไม่มีคำว่าหมดขอข้าพเจ้าอย่าได้ประสบพบเลยสาธุ
อย่าเพิ่งโยนนะครับแยกมาด้านนี้ มาด้านนี้ มาด้านนี้ถาดนะครับเชิญด้านนี้ถาดนะครับเชิญด้านนี้ครับตรงนี้ครับอย่าเพิ่งโยนนะครับ ด้านนู้นถาดหนึ่ง นะฮะโยนด้านหลังนะครับด้านหลังก่อนด้านหลังครับตวัดไปข้างหลังเลยตวัดข้างหลังแล้วก็ไปข้างหน้าครับ ครับโยน ให้ทั่วถึงนะครับ ไปด้านนู้นบ้าง ด้านหลังบ้างด้านหลังบ้างด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังบ้างด้านหลังบ้าง ด้านหน้าบ้าง ครับก็อุทิศส่วนกุศลนะฮะไม่ต้องแกะมีสลากไหม ไม่มีนะสลากไม่มีนะครับไม่ต้องแกะเนาะเอาไปแกะที่บ้านนะครับนะอย่าทิ้ง นะครับ แกะที่บ้านเลย ครับก็ทางเจ้าภาพก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่ได้มาร่วมงานประชุมเพลิงคุณ พ่อโท นะครับ ครับลำดับต่อไปก็เป็นหน้าที่ของญาติพี่น้องนะญาติพี่น้องครับเชิญครับญาติพี่น้องเชิญด้านบนเลยนะครับ นะเพื่อส่งหีบศพกันอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่เตา นะฮะ
นะครับ ไม่ต้องบังคับให้เลยญาติพี่น้องแต่แขกไม่เป็นไร ตอนถึงบ้านปุ๊บ ธูปไฟจากเมรุเนี่ยปักไว้หน้าบ้าน แล้วก็คืนหนึ่งคนได้ก็ได้จุดธูปดอกหนึ่งเรียก แม่เราอยู่ไม่ ตรงไหนก็ได้
ที่ไหลลงมา
เป็นร้อยอะไร มา
ยกลงยกลงยกลงเลยครับยกลงยกตัวลง เอารับช่วยรับเลยช่วยรับเลยช่วยรับด้วย ที่ ขึ้น อ้าวส่งครับส่งแล้วจับต่อกันเลยครับ
เอามาเอาเห็นออกด้วย เอาโค้งไป
ไปสวรรค์นิพพาน ไปสวรรค์นิพพานนะครับ โอ้นะ สบายแล้วเขา ไปสบายแล้ว โอเค ติดเครื่องรถเลยครับ ใครขับรถมาติดเครื่องเลยครับติดแล้วเนาะ ครับขับรถเลยครับ โทลงบันไดครับ2016ครับสำหรับการประชุมเพลิง คุณพ่อทวีปหรือโท้พ่วงพี อายุ 81 ปีนะครับก็ได้ประชุมเพลิงเป็นที่เรียบร้อยณเมรุวัดวันยาวล่าง ตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ใน วันที่ 4 ตุลาคม วันจันทร์ที่ 4 ตุลาคมนะครับ วันนี้ก็ผม เรือตรีวิสัย พิมานทองครับเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาว นะได้รับฉันทานุมัติให้เป็นพิธีกร ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เดินทางมา ในงานประชุมเพลิงของคุณพ่อในวันนี้ครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ